สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวกินบุฟเฟ่ พรีเมียม พันเดียวพันเจ็ดสิบบาทเน็ต มาดูกัน น่าทานขนาดไหน ตามมาเลยครับนี่ กินบุฟเฟ่นี้อันดับแรกก็สั่งอาหาร ไปก่อน แต่ผมแนะนำให้สั่งเป็นซาซิมิก่อน เขาจะได้จัดสวยๆมาแบบนี้นะครับ เนี่ย มาดูเลยว่ามีอะไรมั่งครับ เข้ามาดูเลย นี่ครับ oyster แบบนี้ แบบนี้โฮตาเตะแบบนี้เนี่ยจะกินเท่าไหร่ก็ได้ เนื้อวากิว มีทั้งแบบซูชิ มีทั้งแบบ เนี่ย เกาเหลาอร่อยมาก แล้วก็ เป็นปลาไหล มันปู แต่ตัวนี้สั่งเพิ่มราคาต้นทุนนะครับอันนี้ บางทีก็เหลืออยู่พันเดียว อูนิบล็อกหนึ่งนะ แล้วก็อันนี้สั่งเพิ่มคำละห้าสิบเก้าบาท นอกนั้นมีหมด ก็คืออยากให้เห็นอ่ะอันนี้ให้ดูว่าสั่งเพิ่ม ตัวนี้คืออยู่ในบุฟเฟ่จะกินเท่าไหร่ก็ได้ กินแค่โฮตาเตะกับโบตันนี่ก็คุ้มเกินคุ้มแล้วครับกับหอเนี่ย ว่างๆแวะมา ที่ไฮโซ และอารุอิซูชิ เจอกันครับ